นะครับไป
เออ
เนี่ยค่าสติกเกอร์อีกเนี่ยทุกคนเออ
เออมันมีมันมีทุกค่าเลยครับ
มีทุกค่าเลยนะครับแต่ว่าที่ได้ก็คือความอร่อยของเรานั่นเองซึ่งมันไม่เหมือนใครจริงๆนะทุกคน
เออ จริงๆครับ
อยากให้ลองทานดูนะครับมันอร่อยจริงๆนะครับอ่ะใครเห็นเราขยันมากๆอะไรเงี้ยสามารถแบบสั่งไปทานได้เลยนะครับทุกคนพี่สุครับวันนี้ได้หรือยังพี่สุวันนี้ได้ออเดอร์หรือยัง
อ่า
เนี่ยทุกคนโอ้โหหมูแบบ ซีลเครื่องซีลแบบแน่นเลยนะครับค่าเครื่องซีลก็โอ้
อ่า
กี่หลักแล้วหน่วยสิบร้อยพันหมื่น กี่วะ
อ่า
ห้าหลักแล้วอ่ะค่าเครื่องซีลก็ห้าหลักแล้วอ่ะเออ
เออ เออ
ห้าหลักแล้วทุกคน อ่ะตอนนี้อุ้ยมาอีกแล้วครับหนึ่งบ้านขอบคุณครั้
โอ
บ ว่าจะให้แบบเออทีมงานปรบมือมันก็ยังไงอยู่นะ กำลังแพ็คหมูใส่ถุงมืออยู่อืม นะครับ หมูแบบเจ้าดังเลยนะครับเจ้าดังแล้วก็ไม่บอกสูตรด้วยนะครับแต่แบบอยากให้ลองทานดูว่ามันอร่อยจริงๆแล้วได้เครื่องซีลแบบแน่นทุกคนไปถึงลูกค้าบอกเลยได้ทานความอร่อยเลยจริงๆได้แบบได้ชิมความอร่อยจริงๆเลยเพราะว่าผมอะลองแล้วผมลองมาหมดแล้วว่าเออไว้กี่วันอยู่นอกบ้านได้กี่วันอยู่นอกบ้านได้หนึ่งอาทิตย์ครับอยู่ในตู้เย็นได้เป็นสองสามอาทิตย์เลยนะครับทุกคน
เออ โอ
สงสัยต้องไปสมัครเป็นพ้นักงานแล้วอุ้ยพี่สุครับรวยขนาดนี้แล้วยังจะมาสมัครเป็นพนักงานอีกเหรอครับขับรถเบนซ์นะครับเออ
เออ
<laughs> นี่นะครับทุกคนกดได้เลยนะครับหมูแดดเดียวนะครับทุกคนเออ เออนี่เห็นไหมเราแพ็คให้เลยนะครับ ใส่ถุงมือใส่อะไรเรียบร้อยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องความสะอาดเราก็การันตีเบอร์หนึ่งเพราะว่าเราได้มาจากพี่แพรรี่อยู่แล้วนะครับเออเรื่องความสะอาดอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนอุ้ยมาอีกแล้วพี่แทน
อ่า เออ เฮ้ยขอบคุณครั
ขอบคุณครับขอบคุณครับไป
บ
อุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไปไปไป
ลุ้นนะครับทีมงานถ้าอยากถ้าวันนี้อยากกินน้ำอะไรหวานๆนะครับ
เออ
หนึ่งร้อยบ้านช่วยกันให้ได้วันนี้นะครับเออ
เออ
ไป ต้อนรับตรุษจีนด้วยนะครับวันนี้นะครับเออ ต้อนรับตรุษจีนนะครับแล้วก็ขยันทำมาหากินไปเลยนะ
เลิศเลิศเลยแหละ
เลิศๆเลย
ไหนๆยกยกโชว์หน่อยครับยกโชว์หน่อยเข้ากล้องหน่อย
นี่ทุกคนนี่แพ็คแล้วเป็นอย่างนี้เลยนะครับเราส่งวันต่อวันเลยนะครับหมูเนี่ย
เออ
ที่ถามว่าแพ็คตอนเย็นทำไมถึงแพ็คตอนเย็นไม่แพ็คตอนเที่ยงเพราะว่าหมูเราส่งวันต่อวันวันนี้เราแพ็คเสร็จปุ๊บแช่ตู้เย็นตอนเช้าปุ๊บส่งให้ลูกค้าทันทีเลยนะครับเออ
อ่า เออ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับผม อ่ะสติกเกอร์หมดแล้วพี่แทน
ครับผม
อยู่ไหนอีกเนาะ
อันใหม่อยู่ไหนวะอันใหม่
นี่ทุกคน ไม่ได้เวอร์นะ
เออ
ร้อยบ้านจริงๆนะครับ
แล้วนะครับคุณอุปกรณ์
ร้อยบ้านนะครับทุกคน โอ้โหเนี่ยเราแพ็คแบบนี้เลย ร้อยบ้านทุกวัน ถ้าได้แบบวันนี้ได้อีกร้อยบ้านนี่แบบอื้อหือ
เออ มีพลังเลยอ่ะแพ็กกันทั้งคืนเลยครับผม
จะมีพลังเลยทุกคนใช่นี่ ดูนะ
นี
แบบนี้หมดเลยนะครั่บ สองร้อยกรัมนะครับสองร้อยกรัมหมดเลยนะครับ ทุกคนใครอยากทานหมูแดดเดียวสามารถกดตะกร้าได้เลยนะ support กันนะครับ แล้วก็ได้ทานของอร่อยด้วยนะครับ ทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าอยากกินหมูแดดเดียว ต้องทำยังไงครับ
กดในตะกร้าได้เลยคร
เออกดได้เลยนะ กดได้เลยนัะ
บของแซ่บของแซ่บ
ใช่การันตีถูกการันเตอร์เลยเพราะว่า
เออ
เราเคยขายมาได้ยอดกว่า จริงๆแล้ว
เออ
อุ้ยขอบคุณพี่แต้มด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่แต้มด้วยนะครับ
ใครที่อยากลองอยากรู้ว่าอร่อยจริงไหมทุกคน ต้องกดครับผมแล้วคุณจะรู้ว่า
ใช่ต้องกดตะกร้า
หมูแดดเดี่ยวมันอร่อยยังไงถึงแบบ
ใช่
กล้า present ขนาดนี้เออ
เออ ทุกคน
บอกเลยว่าโซจึ้งแน่นอน
มาแล้วมาแล้วอ่ะทุกคนขออีกนิดหนึ่งได้ไหมล่ะ
อ่า
ขอหนึ่งบ้านหนึ่งบ้าน อุ้ยมาอีกแล้วครับพี่แทน
โอ้
ตอนนี้นะครับได้สิบบ้านแล้ว เหลืออีกแค่เก้าสิบบ้านเท่านั้น
อ่า แค่นั้นครับผม
เออ
โอ
เหลืออีก้เก้าสิบบ้านนะครับ อีกเก้าสิบบ้านนะทุกคนนะ เออสติกเกอร์อยู่ในอีพี่แทน
นี่ให้แล้วนะ
ไหนอ๋อโอเค
นั่นน่ะ ติดเลยเราไปแชร์ละ
มีใส่เสร็จแล้วมีที่วางไหม
จะเอาเรียงมาเลยเหรอ
อืม ดีนะที่แบบเพื่อนๆน้องๆรุ่นน้องยังอยู่ใกล้ๆในเมืองนะครับ ถ้าไม่งั้นโอ้ มือหงิกเลยนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้แบบตั้งตั้งทีมขึ้นมาแบบเป็นตัวเป็นตนนะครับ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งอ่ะเรารู้สึกว่า ของเรายังยังไม่พร้อมมากเหมือนพี่แพดดี้นะครับ ถ้าแบบเออช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปก่อนนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันแบบเออเรามีทุนที่แบบแข็งแรงพอแล้วจะตั้งทีมขึ้นมาแบบเออเป็นประจำเลยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอนาคตค่อยว่ากันนะครับ แต่ตอนนี้เรายังแบบเออทูๆไถๆไปเหมือนกันใช่พาร์ทไทม์ครับพาร์ทไทม์
รับรับพาร์ทไทม์เดียว
ไปทุกคนขอบคุณมากนะครับ อ่า หุย ขอบคุณมากครับขอบคุณมากอ่าวันนี้อาจจะได้ร้อยบ้านก็ได้ไม่แน่ใช่ไหมล่ะ
เออทุกคนถ้าแบบมีแรงเลยอ่ะแบบ
เออ โอ้โหพี่แทนน่ากินมาก
พร้อมพร้อมพิ้วเลยครับ
น่ากินมาก น่ากินมาก นี่ทุกคนหมูแดดเดียวที่ไม่
คือแบบอยากให้ทุกคนได้ลองทุกคน
คือจริงๆแบบตอนแรกอ่ะเคยมีเคยมีครั้งหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่ามีปัญหาว่าแบบเอ้ยหมูอ่ะมันตอนที่ขายช่วงแรกนะครับ มันไม่ได้แบบขายดีแบบนี้เลยนะครับ ตอนแรกนะ เพราะว่าแต่ก่อนอ่ะ ขายแล้วก็โดน TikTok ปิวนู่นนี่นั่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย ตอนช่วงสมัยก่อนนะครับ แต่ว่ากว่าจะมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะอุ้ยสวัสดีสี่ร้อยท่านด้วยนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครั
ขอบคุณครับอุ้ยได้สิบบ้านแล้วขอบคุณมากครับ
บ
ถ้าวันนี้ได้ร้อยบ้านนะ มันจะเกินมันจะเกินจริงไหมอะ
ใช่มันจะแบบมีแฮงเลยอ่ะมีแฮงมาก
เนี่ยทุกคนแบบนี้เลยนะ เนื้อหมูอะไรเงี้ยสวัสดีพี่แหลมไปรับงานต่อเลยพี่ เออ
มีอยู่สองอันนะพี่ไอ้เล็บ
ใช่ตอนช่วงตอนช่วงที่แบบตอนช่วงเรียนมหาลัยอ่ะเราก็หาเงินเองนะ
พี่ใช้เป็นสามไอแพด
โดยการขายหมูแหละแล้วดีใจมากที่แบบเออหมูแบบไปไหนแบบคนก็จำได้ว่าเออฟอร์ดขายหมูอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ขอบคุณครับพี่ยายหมีนะครับพี่ยายหมีนะครับ
ใส่ไปที่ใส่ถุงใช่ไหม
เออ
เออ
ไหน
อุ้ยขอบคุณมากครับตอนนี้ได้สิบเอ็ดบ้านแล้วทุกคนขอแค่หนึ่งร้อยบ้านพอวันนี้ ได้ไหมครับ support กันคนละหนึ่งบ้านนะครับสี่ร้อยสามสิบสองท่านนะครับ นี่เห็นไหมทีมงานเขาแพ็กกัน หนักนะวันนี้ถือว่าหนักนะแต่ถือว่าแบบเออทำงานขยันมีงานทำอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคแล้วครับ
หนักหน่วงเลย
ถามว่านอนไม่พอไม่เป็นไรครับแต่อย่างน้อยแบบเอออย่างน้อยมีเงินก็พอแล้ว กดตะกร้าได้เลยนะคะทุกคน
กดได้เลยครับกดได้เลยรับประกันความอร่อยแล้วก็
แค่เครื่องซีลก็กินขาดแล้วอ่ะ
เออ
ใช่แค่เครื่องซีลก็กินขาดแล้วสวัสดีทุกคนนะครับอ่ะเดี๋ยวปักตะกร้าให้อีกรอบนึงนะครับ ขยันมากอนาคตฟอร์ดรวยแน่สาธุครับถ้ารวยปุ๊บนะ ให้มีเงินก่อนเดี๋ยวจะ ใครที่เป็น เอฟ ซี จะจ้างมาให้หมดเลยเออ
เออ ถ้าถ้ารวย
ให้มาให้มาเต้นรถแห่ด้วยกัน
เออคือปริญญาคือเกิดเลย
เออเกิดเลยอ่ะ
เออ
เออทุกคน
เตรียมชุดได้เลยครับ
เตรียมเลยนะ
เตรียมหาบาร์เลยพวกเนี้ย
กดตะกร้าได้เลยนะครับกดตะกร้าได้เลยนะครับขอหนึ่งบ้านหนึ่งบ้านนะคนละหนึ่งบ้าน
เนี่ย
สี่ร้อยหกสิบท่านสวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครั
บโอ้โหัมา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 
บ
ขอคนละหนึ่งบ้านนะครับหมูแดดเดี่ยวที่ไม่เด็ดโดดเดี่ยวแน่นอนนะครับกินแล้วก็จะแบบมีความรักเหมือนเรานะครับเนี่ยเห็นไหมในนี้เขาก็มีความรักแก่ทุกคนเอ
เออ เออ
อ อาจจะมีบางคนที่ยังไม่มีนะครับเพราะยังไม่ได้เคยกินหมูไง
บางคนก็เคยมีแล้ว
ไปครับไป
เออ
วันนี้อีกยาวไกลนะครับ
ไปกันต่อครับไปกันต่อ
ขอบคุณทุกคนนะครับ
เออ support เด็กๆด้วยนะครับ
ใช่ หาเงินเรียนเองอ่ะสุดยอดโอ้ยห้าร้อยท่านแล้วสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสัดีครับ
บ มีพ่อค้าคนไหนโสดบ้างคะ
เออ
อ๋อด้านหลังเลยครับเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูอ่ะขอหนึ่งบ้านก่อนสำหรับหมูแดดเดียวแพ็คสดๆวันนี้เลยนะครับเอาเข้าตู้เย็นปุ๊บพรุ่งนี้ส่งให้อุ้ยมาอีกแล้วนะครับหนึ่งบ้านนะครับขอบคุณมากครับ
อ่า ขอบคุณครับ
ใครซื้อวันนี้นะตรุษจีนนะต้อนรับเลยขอให้เป็นมหาเศรษฐีขอให้รวยขอให้เฮงตลอดไปเออ
เออ เออ
ขอให้มีเงินเยอะๆนะครับใครที่ซื้อวันนี้นะตรุษจีนวันนี้นะครับไม่ถูกหวยไม่เป็นไรซื้อของอร่อยไปทานได้เออ
อ่า
ไปทุกคน
ไม่เป็นไรขอแค่ถูกใจก็พอ
เออ
เออ หมูเด็ดเดี่ยวนะครับเห็นไหมทุกคนสดๆเลยนะมาถึงวันนี้แล้วแบบไปถึงคุณลูกค้าได้ทานสั่งแล้วครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราจะเอาไลฟ์นี้นะครับไปลงอีกหนึ่งช่องทางด้วยเผื่อใครที่อยาก
ขอบคุณครับ เออ
เอ่อสนใจอยากทานนะครับสามารถแบบ ทักได้เลย เออ แต่ผมพูดไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะ อ่ะมาแล้วครับ อีกหนึ่งบ้านขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก สั่งแล้วค่ะ ขอบคุณมากครับพี่สายอรุณนะครับ พี่สายอรุณอ่ะใครใครซื้อวันนี้เดี๋ยวจะอวยพรให้แบบฉ่ำๆเลยซินเจียยู่อี่ซินนี่ฮวดไช้ ขอให้รวยขอให้เฮงตลอดไป ใครซื้อหมูวันนี้ขอให้เฮงรวยๆตลอดไปสาธุ เออกลับมาแล้วคือคืนนะทุกคน เออเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตอนที่ช่วงขายแรกๆเนาะมันก็มีปัญหาอยู่บ้างเพราะว่าหมูตอนแรกอ่ะเราก็ยังทำไม่เป็นเนาะเราก็แบบอยากขายของอ่ะอะไรเงี้ย ตั้งแต่เริ่มต้นใช่ไหมพี่ปาล์มก็ได้ซื้อหมูมาตอนนั้นเอาหมูแม่มาเขาก็เลยแบบเอออยากขายของอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็แบบอยากมีเงินเหมือนกันเนาะก็เลยแบบเอออ่ะหมูแดดเดียวแล้ววันนั้นพี่ปาล์มก็เอามา เราก็ยังไม่รู้หรอกนะว่าจะได้สูตรนี้ขึ้นมาเสร็จปุ๊บวันนั้นแม่เราย้ายมาอยู่บ้านนี้บ้านแรกด้วยใช่ไหมมาอยู่ตอนช่วงแรกๆแม่ก็เอาหมูมาให้ทาน ซึ่งแบบได้กินแล้วมันรู้สึกเฮ้ยมันอร่อยมากมันไม่เหมือนใครจริงๆก็เลยแบบให้คนอื่นชิมดูนะ ตอนแรกๆเราก็ไม่ได้ขายก่อน เราไปให้คนอื่นชิมก่อนอย่างแต่ก่อนขายทุเรียนอะไรเงี้ยฟอก็จะเอามาแจกเพื่อนก่อน เอาน้ำพริกมาแจกเพื่อนก่อน แล้วก็ให้ชิมก่อนว่าเออมันโอเคไหมพอโอเคปุ๊บฟอขายเลย จริง ขายเสร็จปุ๊บทีเนี้ยมันก็มีปัญหาเข้ามาเรื่องแบบ เออหมูแบบส่งไปมันก็ช้า เครื่องซีลมันยังไม่ดีพอถุงมันก็ยังไม่ดีพอ มันทำให้แบบเออหมูไม่มีคุณภาพมากพอ ตอนนั้นเราก็เครียดนะ เพราะว่า feedback กลับมามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ต้องยอมรับว่าแบบเอ้ย เอาไงดีวะ เราจะเลิกขายดีไหม ตอนนั้นมันท้อจริงๆนะทุกคนเกือบจะไม่ได้ขายด้วยแล้วอ่ะ แล้วเครื่องซีลอ่ะดันมาพังตอนช่วงเรียนด้วย แล้วแบบเราก็หาเงินเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยอย่างเงี้ย เครียดนะครับ เรากลับมาวันหนึ่งก็แบบสี่ห้าโมงแล้วอะกว่าจะมาถึงบ้านกว่าจะมาแพ็คหมูอย่างเงี้ยทุกวันเนี้ยเออมันก็แบบเหนื่อยแล้วอ่ะใช่แล้วเราก็แบบเออวันนั้นก็ ถ้าได้หนึ่งหมื่นออเดอร์ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ support นะกดตะกร้าได้เลยนะพี่
ภูมิใจมาก กดได้เลยนะครับ
หมูแดดเดียวสองร้อยกรัมบวกๆนะครับเราใส่ให้เกินอยู่แล้วนะครับถ้าสนใจเนี่ยกดตะกร้าได้เลยนะครับบอกเลยว่าอร่อยมากเราเอาไปอุ่นหุงต้มนึ่งได้หมดเลยนะครับอ่ะพี่แทนเดี๋ยวเราไป
เออ
เรียกว่าอะไรเอาไปเอาหมูไปสักหนึ่งอันแล้วกันเอาไปทอดให้หน่อย
ทอดให้แล้วครับ
ทอดเหรอ
ทอดให้แล้วครับเออ
หม้อไร้น้ำมันให้หน่อยเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันอร่อยขนาดไหนนะครับทุกคนเออ
แกะแกะสวย
หมูเด็ดหมูเด็ดเดี่ยวนะครับราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับสามารถกดตะกร้าได้เลยนะทุกคนนี่
เออนี่
อร่อยจริงๆ
อร่อยมาก
ไม่เชื่อไปถามพี่แพดดี้เลยอร่อยเหมือนพ่อค้าเลยเออนั่นแหละ
อ่า เออ
โอ้เอาสิยังไง
ทีมงานหมูเด็ดเดี่ยวสาวเนี่ย
หมูเด็ดเดี่ยว
เออ
ขอบคุณทุกออเดอร์เลยนะคร
ขอับคุณมากเลยนะครับ
บ เก่งมากเลยขอบคุณครับพี่ปูใช่ตอนนั้นก็พี่ปูนี่แหละเป็นคนแบบจัดการเรื่องถุงเรื่องอะไรให้เราก็ไม่รู้เนาะเออให้พี่ปูให้อะไรจัดการให้หมดเลยตอนนั้นแม่
เออ
จัดการให้หมดเลย อู้กว่าจะมาได้ขนาดนี้ลำบากนะจริงๆแต่ว่าแบบเออมันก็ไม่มีอะไรแบบประสบความสำเร็จตั้งแต่เริ่มเริ่มต้นเลยเราอาจจะประสบความสำเร็จครั้งที่ร้อยก็ได้ใครจะไปรู้เออ
ใช่ เออ
สู้ๆครับสู้ๆบอกตัวเองและเพื่อนๆทุกคนนะครับ
อ่า
ไปกดตะกร้าได้เลยนะครับทุกคน กดตะกร้าได้เลยนะครับ
ก็ถ้ามีใครแบบอยากสั่งเยอะๆแบบไปลงทานไปทำบุญอะไรเงี้ยเรามีไหมมีไหม
อ่ามีนะครับเพราะว่าปีที่แล้วเราเคยมีบูธนะครับที่สั่งหมูไปทำโรงทานนะครับสองหมื่นบาทเราไปแต่ว่าออกค่ารถให้เราแค่นั้นครับแต่ว่าเราไปได้เลยนะครับสองหมื่นบาทเอาไปแบบทำบุญอะไรเงี้ย
เออ เออ อ่า ใช
เราให้ไปเลยครับร้อยกิโลสองร้อยกิโลจัดมาครับเดี๋ยวผมคำนวณราคาให้เดี๋ยวผมไปจัดบูธให้ถึงที่และมีจำนวนคนพร้อมมากพอนะครับอืม่
่ เออ ใช
แล้วทำคอนเทนต์ให้ด้วยนะครับใครที่แบบอยากทำบุญอยากอะไรเงี้ย
เอ้ย
ไม่กล้าถามกลัวโดนลงหลุมถามได้เลยนะครับถามได้เลยนะ
<laughs> อันนี้ถามได้เลยนะครับผม
ถามได้ครับถามได้พี่วูดดี้ก็ไลฟ์อยู่ ถามได้เลยนะครับพี่ ถามได้ถามได้อันไหนอันไหนตอบได้เดี๋ยวผมจะตอบนะครับขอบคุณพี่จันเพญมากๆเลยนะครับ ใช่ ถามได้ถามได้ครับถามได้ โอเคแม่หวัดดีเดินทางปลอดภัยเด้อ
พ่อแม่สวัสดีครับ
เออแม่เอาหมูมาส่งให้เลยนะครับวันนี้นะทุกคน เขาหล่อนะอะไรนะเขาหล่อนะถ้าจีบกลัวโดนด่าอุ้ยโดนแน่นอนครับแล้วอย่างหนึ่งอ่ะคือเราเป็นคนที่แบบไม่เจ้าชู้ด้วยจริงๆ
โอ้ เออ เออ
ไม่เคยมีเลยนะประวัติการแบบอุ้ยคุยซ้อนคบซ้อนไม่มีเลยนะครับไปถามคุณแพรรี่ได้เลย จริงๆนะครับ
แค่หมูสัตว์ใหญ่ไปกว่า
อ่ะทุกคนครับขอหนึ่งบ้านนะไม่เอ่ยขอหนึ่งบ้านนะไม่เอ่ยตอนนี้ขอขาดอีกสามบ้านอ่ะทุกคนขาดอีกสามบ้านนะครับขอคนละหนึ่งบ้านนะครับขอคนละหนึ่งบ้านนะหมูแดดเดียวนะครับขอคนละหนึ่งบ้านนะครับใครจะดีกดตะกร้าให้ผมหน่อยนะ
เล็กไป นะเล็กไป
วันนี้ได้ได้ร้อยบ้านน่าจะแบบดีใจมากเลยนะครับ นี่ทุกคนไป
ของแซ่บเดี๋ยวรอตอนสุกลูกเราไปอบให้อยู่ตอนสุกคือแบบ
ของแซ่บของแซ่บ ใช่เดี๋ยวผมเอาไปอบให้อยู่นะครับตอนนี้นะ
หอมมาก เนี่ยโรงงาน
โอ้ย สวัสดี สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ท่านด้วยนะครับผม
เออ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ
ทุกคนสั่งไปทานได้เลยนะ สั่งไปให้แบบแจกก็ได้ หรือว่าใครอยากแบบเหมาลงทานบอกได้เลยนะครับเอาไปที่วัดไหน
เออ
เอาไปอะไรยังไงบอกได้เลยนะครับ
เออ รับทุกงานครับรับทุกงาน
เดี๋ยวจัดให้นี่ทุกคนอ่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อนเครื่องซีลนะครับ
เออนี่
เครื่องซีลไม่ได้ถูกๆนะพี่นะ
เออ
ขายให้ได้ราคาเครื่องซีลก่อนนะครับ
อ่านี่เลย
นี่นี่ เป็นรุ่นใหญ่เลยนะครับ หมูแดดเดียวนะครับ ตัวนี้นะ รุ่นใหญ่เลยนะครับ เอาแบบพรีเมียมเลยเอาให้ลูกค้าได้แบบทานของอร่อยไปเลย
เออ โชจึ้งโชจึ้ง
ใช่
กิติสี่สิบกล่อง
อะไรนะครับ ลงทุนมากใช่ครับ
อันนั้นเท่าไหร่แล้วใช่ครับ
ใช่เพราะว่าเราก็ลงทุนเราก็หวังกำไรนั่นแหละครับอนาคตเราแบบยังใช้ทำอย่างอื่นได้
อ่า
ไม่ใช่แบบจะซีลหมูอย่างเดียวซีลข้าวสารได้ด้วยทำอย่างอื่นได้ด้วย
ว่าได้ซื้อแล้วก็ทำให้ดีเลย
เราก็ต้องคิดนะครับ ว่าถ้าเราจะเป็นพ่อค้าทำให้คนแบบเชื่อถืออะไรเงี้ย เราก็ต้องแบบมีของสินค้าคุณภาพที่มันดีมากพอถูกไหมครับ
อ่า
เสื้อขาวไม่ว่าง เสื้อแดงว่างไหมหยอกหยอก
โอ้แสดงหลายคนเลยครับผมเออ
เสื้อแดงมีหลายคนเลยนะครับเสื้อแดงอ่ะมีหลายคนเลยนะครับ
หลายคนมากครับเออ
เออ มีหลายคนมากเลยนะครับ อ่ะขอหนึ่งบ้านนะครับ ขอหนึ่งบ้านนะ ตอนนี้ได้กี่บ้านแล้วเอ่ยอุ้ยจะถึงร้อยบ้านไหมเนี่ย
เออ
อ่ะขออีกเจ็ดบ้านทุกคน
ช่วยกันช่วยกัน
ขออีกเจ็ดบ้านจะครบยี่สิบบ้านแล้ว เออ ขออีกเจ็ดบ้านเท่านั้นนะครับ มีปลายทางนะครับ สามารถกดได้เลยนะ ทุกคนมีปลายทางนะครับ
กดได้เลยนะ
มีปลายทาง แล้วเขาส่งฟรีให้ด้วยนะ ทุกคน
ราคาที่รวมส่งเรียบร้อยครับ
ราคานี้รวมส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคน โอ้
มามา
แต่ใครอยากได้ทางแอปฟ้าสามารถแบบเออทักไปแอปฟ้าได้เลยนะครับ
อ่า
แต่ว่าเอาเอางี้ดีกว่ามันง่าย คือไม่ต้องกลัวโดนหลอก ไม่ต้องกลัวโดนมิดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนสามารถกดได้เลยนะครับอันนี้ไม่ได้เป็นบันทึกไลฟ์นะครับ
อ่า
เป็นไลฟ์สดๆเลยนะครับ ทุกคน ใช่เป็นพ่อค้าเต็มตัวแล้วอืมขอบคุณครับ
ได้ รวย
รวยรวยนะครับ
เออ
ทำงานทำทำไปเถอะครับทำจนกว่าแบบพ่อแม่จะสบายแล้วพอหยุดเนอะ
อ่าเออ
แล้วให้แบบลูกหลานสานต่อธุรกิจนะครับ แต่ปูทางไว้แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน ใช่ อนาคตเราจะมีบ้านมีรถเหมือนพี่แพรรี่นะครับเออ
เออ
เยี่ยมเลย กดตะกร้าได้เลยนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมปักตะกร้าให้อีกรอบหนึ่งนะครับ
กดได้
สองร้อยกรัมนะครับสองร้อยกรัม โอ้ยอีกหกบ้านนะครับอีกหกบ้าน
โอ้
ขออีกหกบ้านเท่านั้นนะครับ ทุกคน ขออีกหกบ้านเท่านั้น ทำงานยังไงให้
บาย
TikTok รวย
รวย
<laughs> ทำงานยังไงให้ TikTok รวย โอ้ยถ้าได้ร้อยบ้านวันนี้แบบจะ กินอะไรเนาะ
เออ นี่
อุ้ยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ฝากให้หน่อย
จัดไปเลยครับพี่วันนี้นะ ไปอันไหนติดสติกเกอร์แล้วเอาเข้าช่องตู้เย็นได้เลยนะครับ
ได้ครับ
ขอบคุณนะครับทุกคนขอบคุณนะครับ
ครับ
ถ้าวันนี้ได้ร้อยบ้านอ่ะเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟัง
เออ
เออนางกวักมหาเสน่ห์เอาสิ
พูดแล้ว
น้องฟอร์ดเป็นคนน่ารักมาก ครับสู้ๆเฮงปังๆนะครับขอบคุณมากๆครับพี่กดตะกร้าได้เลยนะ
กดตะกร้าได้เลยนะครับ
ขอหนึ่งบ้านนะครับพี่ขอหนึ่งบ้านนะครับ ส่งสบู่หรือยังเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
ส่งสบู่ส่งออกหมดเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะ
ยังไม่หลับไม่นอนกันเลยครับผม
ใช่เหลือหมูนะครับอีกหนึ่งอีกจำนวนหนึ่งนะครับอีกออเดอร์หนึ่งนะครับอีกเซตหนึ่งคือเรียบร้อยเลยนะครับถ้าสมมุติว่าได้ส่งส่งหมูล็อตนี้จบปุ๊บ
เออ
ก็หมดแล้วครับแล้วก็วันนี้ที่กำลังแพ็คนะครับก็คือส่ง ของยอดที่ซื้อในวันนี้ด้วยนะครับตั้งแต่เช้าแล้วก็จนถึงตอนเย็นนะครับ
เออ
การันตีทูการันเตอร์นะครับอร่อยครับสั่งไปทานเลยผมให้เลยจริงๆครับ
มันอร่อยจริงๆทุกคน
มีปลายทางนะพี่นะ แต่ว่าอย่ากดเล่นนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราเจอคนที่สั่งเล่นเดี๋ยวเราจะทำการแบ็คลิสต์เลยนะครับโดม
นี่เดี๋ยวแช่เย็นไว้ให้เดี๋ยวไปจัดเขา
อืม ใช่เดี๋ยวเอาไปแช่เย็น
แพ็คพรุ่งนี้ครับ
ใช่ครับได้ความเย็นความนุ่มแต่ว่าถ้าใครอยากได้แบบเออหลายๆบ้านหลายๆสิบถุงห้าสิบถุงอะไรเงี้ยเราส่งเย็นให้ฟรีเลย นะครับเพราะว่าเราจะแจ้งให้เรียบร้อยนะครับแล้วส่งต้องส่งก่อนเที่ยงเท่านั้นด้วยนะครับถ้าไม่ทันก็อดนะครับไม่ทันก็ไม่ทันรอบนะครับเราต้องทำให้ทันทุกวันนะครับส่งวันต่อวันนะครับสบู่ยังไม่ถึงเลยค่ะอุ้ยสบู่โทษทีนะครับผมอ่ะเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพแล้วผมก็เพิ่งส่งไปวันนี้ ขอโทษทีนะครับเพราะว่า มันไม่มันไม่มีคนอยู่บ้านนะครับเพราะว่าบีมาแพ็คให้วันนั้นก็ไม่ได้เอาไปส่งทันรอบอยู่ดีครับแต่ว่าอย่างน้อยบีก็แพ็คให้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับดีนะที่บียังอยู่นะถ้าบีไม่อยู่นี่ก็แย่เลยนะครับ กดตะกร้าได้เลยนะทุกคนนะนี่เดี๋ยวผมให้ดูว่าหมูมันแบบน่าทานขนาดไหนอะตอนนี้ขาดอีกสี่บ้านนะครับจะถึงครึ่งทางแล้ว
สี่บ้านสี่บ้านสี่บ้านเท่านั้นครับ
ขาดอีกสี่บ้านนะครับขาดอีกสี่บ้านนะครับหมูเด็ดเดี่ยวนะครับเขาใส่ของไปเยอะมากและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญก็คือเขาใส่งาไปด้วยทุกคนดูดิน่าทานมากใส่งาแล้วก็แบบมีความแบบกระเทียมอะไรอย่างนี้ด้วยทุกคนเนี่ย
เออ แล้วมันไม่แห้งเกินไปทุกคนมันแบบ
เนี่ยเออมันไม่แห้งเกินไปคือหมูเด็ดเดี่ยวปกติมันจะแบบมีความแห้งนะครับแต่อันนี้มันมีความจุยซี่อยู่นะครับทุกคนลองสั่งไปทานได้เลยนะหรือไม่ก็ไปปักตะกร้าได้เลยค่าคอมมิชชั่นเขาให้แบบจุกๆเออ
มันจูซี่อ่ะ เออ
นี่ ข้างหลังมีแต่คนหล่อๆเลยนะคะขนาดหันหลังยังหล่อเลยค่ะโห
ถุงยังครับผม โอ้ ยขอบคุณครับ
ดูยังไงเนี่ย
โอ้ย
เออสั่งแล้วค่ะขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณมากครับพี่สุนะครับ เออน่ารักมากเลยนะครับแล้วก็มีออเดอร์ทางอุ้ยขายอีกสามบ้านนะครับตอนนี้ขายอีกสามบ้านนะครับทุกคน ขายอีกสามบ้านนะครับ ขายอีกสามบ้านอีกสามบ้านนะครับเออ กำลังซื้อสินค้าใหม่เลขหนึ่งขอบคุณมากครับ ขออีกสามบ้านนะครับทุกคนทุกคนดูไลฟ์เยอะอยู่นะเนี่ย
สามบ้านเท่านั้นครับผมรับประกันความ
อ่ะเดี๋ยวผมแชร์ไปอีกรอบหนึ่งแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวผมแชร์ไปอีกรอบหนึ่ง แล้วกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอา ตะกร้าหมูคือหายไปใส่ อ๋อนี่ไงยังอยู่ยังอยู่
โอ้ยตกใจหมด
เออตกใจเหมือนกัน อ่ะขออีกสามบ้านนะครับทุกคนขออีกสามบ้านเออ
สามบ้านเท่านั้นสามบ้านเท่านั้น
สั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้นะครับสั่งวันนี้ส่งให้พรุ่งนี้เลย
เออ แซ่บแซ่บแซ่บ
สั่งวันนี้ส่งให้พรุ่งนี้เลยนะครับใครสั่งวันนี้ผมส่งให้พรุ่งนี้เลย
นี่แซ่บแซ่บ
เป็นของขวัญต้อนรับตรุษจีนนะครับทุกคน
โอ้
ต้อนรับตรุษจีนนะครับต้อนรับตรุษจีนพี่แทนถ่ายวิดีโอไว้เยอะแล้วใช่ไหม
พอสมควรนะครับ
ลงด้วยนะครับ
ฮะ
ลงด้วยนะ
ได้ได้ เออ
แต่ไม่ลงกูทืบนะ
สรุปพี่น็อตจะไปดูหนังกับหนูไหมคะ
ไม่ได้
อ้าว
อ้าว
ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
ใครวะน่ะไม่
สวัสดีพี่ขนองครับผม กดตะกร้าได้เลยนะพี่นะโอ้โหตอนนี้ก็กล่องก็เดินทางมาถึงเอ่อครึ่งทางแล้วนะครับ หนึ่งบ้านนะครับหนึ่งบ้านอ่ะตอนนี้ผมขออีกนิดหนึ่งพอขออีกประมาณ อ่ะขออีกสิบสามบ้านพอ ขออีกสิบสามบ้านนะครับสำหรับวันนี้นะครับอ่ะขออีกสิบสามบ้านนะครับทุกคนกดตะกร้าได้เลยนะครับกดตะกร้าได้เลยนะ ไป ลุยลุยลุย นี่ นี่นะครับทุกคน ปลาต้อยอุ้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 ยมาแล้วมาแล้ว
มาแล
โอ้โห
้วแต่ร้อนอยู่นะยังกินไม่ได้โลกวกนะ
จริงเหรอ ทุกคนนี่หมูมาแล้วนะครับหมูมาแล้วเนี่ยพอทอดเสร็จเป็นอย่างนี้เลยโอ้โห
เออ
อันนี้ไม่ได้ทอดหมดนะครับแค่แบ่งไปทอดนะครับทุกคน
เออ
น่าทานมาก เฮ้ยน่าทานมากจริงๆ
ใครที่ชอบแบบจูซี่คนนี้ก็แบบอ่าเออ
อุ้ยกลิ่น กลิ่นหอมมาก อยากได้แบบไหนแบบสามารถสั่งการได้เลยนะครับแต่อันนี้ผมแบบชอบแบบกรอบๆเกรียมๆหน่อยทุกคนเดี๋ยวผมโอ้
อ่า เออ
เดี๋ยวผมทานให้ดูอ่ะหยิบทานเลย นี่ทุกคน
เออ
อืมอ๋อ
เออ
อ๋อ
ว้าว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 โอ้แต่หอมมาหอมมากเลย โอ้
อืม
แซ่บๆทุกคนกินกับส้มตำคือแบบโอ้
เฮ้ยอร่อยมาก
อร่อยจริงคือแบบอ่ะแล้วอย่างหนึ่งไม่ต้องมีน้ำจิ้มก็ได้นะตัวเนี้ย
ใช่
ไม่ต้องมีน้ำจิ้มก็ได้
ทุกคนมันกินเปล่าๆได้เลย
เออ
หืม
โซจึ้งเลยแบบโอ้หอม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 
อร่อยมาก ทุกคนแล้วหมูแบบชิ้นยาวมาก
เออ
หอมมาถึงอุดรเลยค่ะอือหือ
เออหอมจริง
อือหือ เฮ้ยอร่อยมากแทน
อร่อยจริงอร่อยจริง
เฮ้ยอร่อยมาก อือหือ พวกมาขออีกสิบสามบ้านนะครับ
ไอ้สิบสามมากนะทุกคน
ให้ได้ยอดแบบพอดีพอดีเลย
ใช่
เฮ้ยขอบคุณนะคร
หัอมหอมหอมจริงว่ะ
บ
อืมกลิ่นฟุ้งเลย
เอ้ยอร่อยมากอะรสชาติออกยังไงคะมันจะออกหวานหวานไม่หวานมากนะครับมันจะแบบ ออกเค็มนิดๆแต่ไม่เค็มมากคือถ้ากินกับข้าวอะอร่อยเลยแต่ถ้าสมมติว่าเรากินแบบเปล่าๆก็กินเล่นได้เลยครับอร่อยมากจริงๆผมรับประกันเลยนะอยากให้สั่งไปทานให้ดูใกล้ๆอ่ะ
ใช่ อ่า มันอยู่ที่ความกลมกล่อมมันไม่เค็มไม่หวานเกินไปทุกคนมันลงตัวอ่ะ
จริงๆนะ จริงๆถ้าทอดให้แล้วแบบ
ใช่
ทอดส่งได้อะก็คืออยากทอดส่งให้เลยนะครับ
อ่ะ
อืมนี่ทุกคนดูอ่ะนี่ฮะ ไม่แข็งเลย อุ้ยขอบคุณครับมีคนซื้ออีกแล้วขอบคุณครับ
เออ
พี่ทอยนะครับขอบคุณพี่ทอยนะครับผมเดี๋ยวผมปักตะกร้าให้นะ
เออ
ขาดอีกสิบสองบ้านนะครับตอนนี้นะ
ของแซ่บครับทุกคนของแซ่บเลย
อืมอร่อยอ่ะแทน จริงๆนะมึงอร่อยมาก
อืม
อืม
เดี๋ยวพนักงานเดี๋ยวเสร็จค่อยกินนะครับเออ
เฮ้ยอร่อยมาก
อ่า โอ้โหฟินฟินฟินเอากินด้วย อืม
เฮ้ยแกทำ